สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผม หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมทำได้ฟรีนะครับบนมือถือ Android นะใครสนใจที่อยากจะทำเงินฟรี True Money Wallet เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน True Money Wallet กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผม หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับผมทำอย่างไรถึงจะได้รับเงินฟรีเข้าบัญชี True Money Wallet นะครับก่อนอื่นเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการทำเงินในคลิปนี้เลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet กันก่อนนะครับแอปนี้นะครับดาวน์โหลดได้แค่บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เรานะครับเข้ามาในส่วนของ Google Play Store บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการนะครับก็ให้เราพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อแอปไว้ให้นะครับเราสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับวิธีการสมัครของแอปนี้นะครับอยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับผมสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับอ่าโอเคนะครับเมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยในส่วนของการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับก็ให้เรานะครับดูที่แท็บเมนูด้านล่างนะครับมีทั้งหมด ห้า เมนูกดมาที่เมนูที่ ห้า เลยนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับจะมีคำว่ากรอกรหัสเชิญนะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับในการกรอกรหัสเชิญหรือว่าการใส่ ไอ ดี คำเชิญของเพื่อนนะครับเพื่อรับ สามพัน เหรียญตรงนี้เนี่ยถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีของใครนะครับดูที่ด้านซ้ายมือนะผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้จะใส่ของผมหรือว่าไม่ใส่ก็ได้ในส่วนของรหัสโค้ดตรงนี้นะครับไม่ได้บังคับเนาะต่อมานะครับเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินจากแอปนี้กันนะครับว่าต้องทำเงินอย่างไรในส่วนของการรับเงินฟรีเข้าบัญชี True Money Wallet ที่ผมทำเงินมานั่นเองนะครับในส่วนของแอปนี้นะครับผมเป็นแอปเล่นฟรีนะครับในการเก็บคะแนนสะสมนะครับในส่วนของคะแนนเหรียญทองและก็จำนวนเพชรเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี True Money Wallet นั่นเองนะครับในการทำเงินนะครับเมนูที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้าหลักนะครับก็จะมีเหรียญทองนะครับที่ขึ้นตรงนี้นะครับเราสามารถกดรับเหรียญทองตรงนี้ได้เลยนะครับกดรับแบบนี้นะครับพอเรากดรับแล้วนะครับเราสามารถรับรางวัลคูณสองได้ด้วยนะครับผมประมาณนี้เลยในส่วนของหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการดูคลิปวิดีโอนะครับที่อยู่ใน YouTube ทั่วไปนะเราสามารถค้นหาได้จากแอป YouTube นะครับแต่ว่าในส่วนของแอป YouTube เนี่ยมันจะไม่มีรายได้ในการดูนะครับต้องเป็นเจ้าของช่องนะที่ทำคลิป YouTube นะครับถึงจะมีรายได้นะครับเราสามารถเข้ามาดูในส่วนของแอปนี้ได้นะครับในส่วนของคลิป YouTube นะวิธีการดูนะครับก็กดเข้าไปเลยในในคลิปวิดีโอนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็ให้เราทำการกดเปิดคลิปวิดีโอนะครับให้มันเล่นนะสังเกตนะครับคลิปวิดีโอเนี่ยก็เริ่มเล่นตามปกตินะครับและเราจะมีรายได้อย่างไรนะครับดูตรงนี้นะครับผมจะมีเหรียญทองนะครับที่เป็นกล่องของขวัญอยู่นะกล่องนี้นะครับผมถ้าเราดูครบหนึ่งรอบนะครับมันจะได้รับหนึ่งกล่องนะตอนนี้เนี่ยผมมี สิบสาม กล่องอยู่แล้วนะครับพอเราดูนะครับสังเกตตรงนี้นะครับผมจะมีขีดนะครับถ้ามันครบหนึ่งรอบเนี่ยเราจะได้รับหนึ่งกล่องจากกล่องตรงนี้พอเรามีกล่องแล้วนะครับก็ให้เรากดย้อนกลับมานะครับในส่วนของการทำภารกิจต่อไปเลยเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการดูการเล่นเกมนะครับใครที่เป็นสายเล่นเกมหรือชอบเล่นเกมก็เข้ามากดเล่นเกมตรงนี้ได้ในการเล่นเกมนะครับเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับทุกคนสามารถทำการแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำได้หมดเลยนะครับเพียงแค่เรานะครับกดคำว่าชวนทันทีตรงนี้เลยกดเข้าไปนะครับแล้วก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับจากนั้นนะครับผมก็ให้เรานะครับกดมาที่เมนูที่สี่นะครับในส่วนของรางวัลนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีการเปิดกล่องนะครับในส่วนของการเปิดกล่องตรงนี้เนี่ยที่เราได้รับจากการดูคลิปวิดีโอมานะครับเราก็เอามาเปิดตรงนี้นะครับเพื่อที่จะได้รับในส่วนของคะแนนเหรียญทองนั่นเองนะครับเราก็สามารถทำภารกิจตรงนี้แล้วก็เปิดกล่องตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยนะครับเปิดทั้งหมดเลยก็ได้นะแล้วก็ยังมีภารกิจอื่นๆนะครับที่เรายังสามารถทำเพิ่มเติมได้ในส่วนของการรับคะแนนเหรียญทองเนาะตรงนี้นะครับก็ทำได้เลยนะครับมีครับการเช็คอินนะครับการกรอกรหัสเชิญนะครับแล้วก็ยังมีภารกิจอื่นๆนะครับทุกคนสามารถกดเข้าไปทำภารกิจได้เลยในการรับคะแนนเหรียญทองนะครับต่อมานะครับผมเมนูที่ห้านะครับเรามาดูในเรื่องของการถอนเงินนะครับตรงนี้กดเข้าไปเลยในการถอนเงินเนี่ยมีทั้งหมดสามช่องทางนะครับหนึ่งคือ True Money Wallet สองคือ PayPal สามคือการเติมเงินโทรศัพท์มือถือนั่นเองสำหรับตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องทำการแนะนำเพื่อนก็สามารถถอนเงินได้นะครับเริ่มต้นที่สิบบาทนะครับผมถอนเงินได้สูงสุดที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนั่นเองนะครับทุกคนสามารถทำได้เลยนะครับในการถอนเงินนะครับในการถอนเงินนะครับขั้นต่ำสิบบาทเนี่ยคือเราจะต้องมีเพชรในการถอนเงินด้วยนั่นเองนะครับถึงจะทำการถอนเงินได้นะสำหรับสิบบาทสองร้อยมีเพียงแค่คะแนนนะครับสี่ร้อยคะแนนนะครับเก้าร้อยก็ใช้แค่คะแนน หนึ่งพันหกร้อย บาทก็ใช้เพียงแค่คะแนนก็สามารถถอนเงินได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถทำแล้วก็ถอนเงินได้เลยนะไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ได้นะครับการทำเงินก็ประมาณนี้ง่ายๆนะครับผมทำเงินไม่ยากถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับอีกอย่างนึงเนี่ยคือแอปนี้มันเล่นฟรีนะไม่มีค่าสมัครหรือว่าเสียเงินใดๆทั้งสิ้นใครสนใจก็ลองไปสมัครทำดูได้เลยนะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet กันก่อนนะครับแอปนี้นะครับดาวน์โหลดได้แค่บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เรานะครับเข้ามาในส่วนของ Google Play Store บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการนะครับก็ให้เราพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อแอปไว้ให้นะครับเราสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับวิธีการสมัครของแอปนี้นะครับอยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับผมสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับอ่าโอเคนะครับเมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยในส่วนของการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับก็ให้เรานะครับดูที่แท็บเมนูด้านล่างนะครับมีทั้งหมดห้าเมนู กดมาที่เมนูที่ห้าเลยนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับจะมีคำว่ากรอกรหัสเชิญนะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับในการกรอกรหัสเชิญหรือว่าการใส่ ไอ ดี คำเชิญของเพื่อนนะครับเพื่อรับ สามพัน เหรียญตรงนี้เนี่ยถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีของใครนะครับดูที่ด้านซ้ายมือนะผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้จะใส่ของผมหรือว่าไม่ใส่ก็ได้ในส่วนของรหัสโค้ดตรงนี้นะครับไม่ได้บังคับเนาะต่อมานะครับเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินจากแอปนี้กันนะครับว่าต้องทำเงินอย่างไรในส่วนของการรับเงินฟรีเข้าบัญชี True Money Wallet ที่ผมทำเงินมานั่นเองนะครับในส่วนของแอปนี้นะครับผมเป็นแอปเล่นฟรีนะครับในการเก็บคะแนนสะสมนะครับในส่วนของคะแนนเหรียญทองและก็จำนวนเพชรเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี True Money Wallet นั่นเองนะครับในการทำเงินนะครับเมนูที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้าหลักนะครับก็จะมีเหรียญทองนะครับที่ขึ้นตรงนี้นะครับเราสามารถกดรับเหรียญทองตรงนี้ได้เลยนะครับกดรับแบบนี้นะครับพอเรากดรับแล้วนะครับเราสามารถรับรางวัลคูณสองได้ด้วยนะครับผมประมาณนี้เลยในส่วนของหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการดูคลิปวิดีโอนะครับที่อยู่ใน YouTube ทั่วไปนะเราสามารถค้นหาได้จากแอป YouTube นะครับแต่ว่าในส่วนของแอป YouTube เนี่ยมันจะไม่มีรายได้ในการดูนะครับต้องเป็นเจ้าของช่องนะที่ทำคลิป YouTube นะครับถึงจะมีรายได้นะครับเราสามารถเข้ามาดูในส่วนของแอปนี้ได้นะครับในส่วนของคลิป YouTube นะวิธีการดูนะครับก็กดเข้าไปเลยในในคลิปวิดีโอนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็ให้เราทำการกดเปิดคลิปวิดีโอนะครับให้มันเล่นนะสังเกตนะครับคลิปวิดีโอเนี่ยก็เริ่มเล่นตามปกตินะครับและเราจะมีรายได้อย่างไรนะครับดูตรงนี้นะครับผมจะมีเหรียญทองนะครับที่เป็นกล่องของขวัญอยู่นะกล่องนี้นะครับผมถ้าเราดูครบหนึ่งรอบนะครับมันจะได้รับหนึ่งกล่องนะตอนนี้เนี่ยผมมีสิบสามกล่องอยู่แล้วนะครับพอเราดูนะครับสังเกตตรงนี้นะครับผมจะมีขีดนะครับถ้ามันครบหนึ่งรอบเนี่ยเราจะได้รับหนึ่งกล่องจากกล่องตรงนี้พอเรามีกล่องแล้วนะครับก็ให้เรากดย้อนกลับมานะครับในส่วนของการทำภารกิจต่อไปเลยเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการดูการเล่นเกมนะครับใครที่เป็นสายเล่นเกมหรือชอบเล่นเกมก็เข้ามากดเล่นเกมตรงนี้ได้ในการเล่นเกมนะครับเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับทุกคนสามารถทำการแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำได้หมดเลยนะครับเพียงแค่เรานะครับกดคำว่าชวนทันทีตรงนี้เลยกดเข้าไปนะครับแล้วก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับจากนั้นนะครับผมก็ให้เรานะครับกดมาที่เมนูที่สี่นะครับในส่วนของรางวัลนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีการเปิดกล่องนะครับในส่วนของการเปิดกล่องตรงนี้เนี่ยที่เราได้รับจากการดูคลิปวิดีโอมานะครับเราก็เอามาเปิดตรงนี้นะครับเพื่อที่จะได้รับในส่วนของคะแนนเหรียญทองนั่นเองนะครับเราก็สามารถทำภารกิจตรงนี้แล้วก็เปิดกล่องตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยนะครับเปิดทั้งหมดเลยก็ได้นะแล้วก็ยังมีภารกิจอื่นๆนะครับที่เรายังสามารถทำเพิ่มเติมได้ในส่วนของการรับคะแนนเหรียญทองเนาะตรงนี้นะครับก็ทำได้เลยนะครับมีครับการเช็คอินนะครับการกรอกรหัสเชิญนะครับแล้วก็ยังมีภารกิจอื่นๆนะครับทุกคนสามารถกดเข้าไปทำภารกิจได้เลยในการรับคะแนนเหรียญทองนะครับต่อมานะครับผมเมนูที่ห้านะครับเรามาดูในเรื่องของการถอนเงินนะครับตรงนี้กดเข้าไปเลยในการถอนเงินเนี่ยมีทั้งหมดสามช่องทางนะครับหนึ่งคือ True Money Wallet สองคือ PayPal สามคือการเติมเงินโทรศัพท์มือถือนั่นเองสำหรับตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องทำการแนะนำเพื่อนก็สามารถถอนเงินได้นะครับเริ่มต้นที่สิบบาทนะครับผมถอนเงินได้สูงสุดที่ หนึ่งพั พันหกร้อย บาทนั่นเองนะครับทุกคนสามารถทำได้เลยนะครับในการถอนเงินนะครับในการถอนเงินนะครับขั้นต่ำสิบ บาทเนี่ยคือเราจะต้องมีเพชรในการถอนเงินด้วยนั่นเองนะครับถึงจะทำการถอนเงินได้นะสำหรับ สิบ บาท สองร้อย มีเพียงแค่คะแนนนะครับสี่ร้อย คะแนนนะครับเก้าร้อย ก็ใช้แค่คะแนน หนึ่งพันหกร้อย บาทก็ใช้เพียงแค่คะแนนก็สามารถถอนเงินได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถทำแล้วก็ถอนเงินได้เลยนะไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ได้นะครับการทำเงินก็ประมาณนี้ง่ายๆนะครับผมทำเงินไม่ยากถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับอีกอย่างนึงเนี่ยคือแอปนี้มันเล่นฟรีนะไม่มีค่าสมัครหรือว่าเสียเงินใดๆทั้งสิ้นใครสนใจก็ลองไปสมัครทำดูได้เลยนะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ